แต่พี่จูนอยากรู้ว่า
สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะมาอัปเดตของราคา XRP นะครับผม XRP นะครับตอนนี้ 40 บาทเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูของตลาดโลกนะครับ ผมได้เปิดออเดอร์ไปในตลาด forex นะครับอยู่ที่ 10,000 lot size นะครับผม 2 4 6 8 10 นะครับเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงเปิดหลักหมื่น lot size ได้ครับ 10,000 lot นะครับถ้าเป็นของ Bitcoin เปิดแค่1 lot นะครับ1 lot พอร์ตก็ปลิวแล้วนะถ้าเกิดว่า 3,000 ดอลลาร์แต่พอร์ตนี้นะครับผมทิ้งไว้ที่ประมาณ 15,000 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับ 15,000 บาทประมาณนั้นนะครับ400 กว่าเหรียญนะครับเพื่อนๆนะครับ400 กว่าเหรียญตอนนี้บวกอยู่ 1,259 ดอลลาร์นะครับ 1,259 ดอลลาร์ตีเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ 1,259 ดอลลาร์ 1,259 ดอลลาร์คูณ 32.2 นะครับประมาณ 41,000 นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ขายผมคิดว่าผมจะถือ run trend ระยะยาวนะครับเพราะผมคิดว่า กราฟของ XRP นะครับจะไปได้ไกลนะครับแล้วก็มีเป้าหมายที่จะ อย่างน้อย 3 ดอลลาร์หรือ 5 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์อย่างแน่นอนผมมั่นใจนะครับนี่คือตัวผมนะครับผมก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เข้า XRP เลยนะครับตั้งแต่ 5 เดือนก่อนนะครับผมจำได้ผมติดดอยอยู่ประมาณสัก 12-13 บาทแล้วผมขายทิ้งขาดทุนไป 20,000 บาทผมเอาเงินแสนกว่าบาทนะครับไล่เก็บ Dogecoin ตั้งแต่ 12 สตางค์ถึง 30 สตางค์นะครับผมโซนนั้นนะครับแล้วก็ไปทำกำไรประมาณ22 บาทนะครับผมแล้วก็คิดว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะครับกับการที่ขายทิ้งวันนั้นนะครับเพราะว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญที่นิสัยไม่ดีนะครับมีคดีศาลต่างๆนานานะครับหลายๆอย่างนะครับ เจ้าของออกผลิตเหรียญเองมาขายโยกเองขายเองนะครับผมดังนั้นแล้ว ผมวันนี้คิดว่านะครับผมได้ลงทุนกับตัวนี้ด้วยนะครับผมก็ตั้งแต่3วันที่ผ่านมานะครับประมาณสัก36 บาทนะครับผมแล้วก็อยู่มารุ่งเช้าอีกวันหนึ่งจะพุ่งขึ้นไป40แล้วก็ทุบลงมาและก็วันนี้ล่าสุดนะครับก็ขึ้นมาที่ราคานะครับ40 บาทแล้วนะครับ40 บาท 35นะครับได้ทะลุของ3วันก่อนหน้านี้นะครับ ได้ทะลุ3วันก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆนะครับแนวนี้นะครับเมื่อวานซืนนะครับอยู่40 บาทแต่วันนี้ขึ้นมาที่ 40.34 40.35 นะครับแต่คิดว่าน่าจะขึ้นไปแตะที่ตรงนี้ได้นะครับวันนี้ที่ราคา43 บาทนะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับสำหรับ XRP นะครับผมก็ผมเปิด 10,000 lot size นะครับเพื่อนๆขอย้ำ 10,000 lot size นะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดว่า XRP ไปที่300 บาทนะครับหรือ300 บาทหรือว่า3หรือว่า10 ดอลลาร์10 ดอลลาร์มาลบต้นทุน 1.12 นะครับ 1.12 1.12 ต้นทุนนะครับ 1.12 นะครับแล้วก็เท่ากับเรามาคูณกับ 10,000 lot size นะครับ 10,000 ล็อตนะครับเท่ากับ 88,000 ดอลลาร์นะครับผมก็เท่ากับคูณกับ32นะครับผมประมาณ2 ล้าน 8นะครับนี่คือการถือเพื่อทนรวยนะครับเราต้องถือให้ได้แต่ถ้าเกิดลงมาขาดทุนนะไม่เป็นไรล้างพอร์ตก็ทิ้งไปหรือว่าเติมมันค้ำประกันไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับในระหว่างทางตรงนี้เราสามารถต่อเงินที่มีอยู่นะครับผมโดยที่ไม่ขายตัวนี้นะครับต่อเงินที่มีอยู่โดยที่ไม่ขายตัวนี้ก็447 ดอลลาร์จุด57ถอนมาใช้ขำๆได้เลยนะครับเพื่อนไปซื้อตัวอื่นส่วน margin นี้ก็ปล่อยให้มัน run trend ไปนะครับผม ข้อ time frame ของ S4 นะครับไปต่อนะครับผม Day 1ก็ไปต่อนะครับ Day 1ก็สามารถที่จะขึ้นไปได้ตรงนี้เลยนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆ 1.29 นะครับ 1.30 นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Day 1นะครับแล้วส่วน time frame week นะครับก็จะไปต่อนะครับเพื่อนๆเขาเคยทำจุดสูงสุดอยู่แถวแนวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับประมาณสัก เกือบ2ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆเกือบ2ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็น 3.8 หรือเปล่านะครับตั้งแต่มี XRP มาตัวนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ตอนนี้ผมลงทุนแล้วนะครับหากเพื่อนๆสนใจอยากจะเทรดแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับตลาด forex ใช้อัตราส่วน leverage 1 ต่อ 2,000 นะครับผมแล้วก็ใช้ของ Broker Exness สามารถถือ run trend ระยะยาวได้นะครับมีหลายๆตัวนะครับที่เพื่อนๆที่เราสามารถเปิดออเดอร์หนักได้นะครับเช่นตัวของ Bitcoin Cash Bitcoin Cash นะครับมันยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆเพิ่งเริ่มต้นนะครับขอย้ำเพิ่งเริ่มต้นนะครับเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเรามาดูตอนที่662ตอนนี้ผมพูดไปตั้งแต่เมื่อวาน661นะครับถ้าเพื่อนๆเข้าซื้อตั้งแต่ตอนนั้นนะครับก็จะกำไรเยอะแล้วครับส่วนทาง631กลับไปที่ 1,700 ดอลลาร์นะครับ 1,700 ดอลลาร์ประมาณนะครับผม 1,700 ดอลลาร์ 1,800 นะครับเคยทำจุดสูงสุดก็ประมาณ900 ดอลนะครับเปิด1หลอตก็ประมาณกำไรประมาณ 9,200 ดอลนะครับเพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับตัวนี้สามารถถือข้ามคืนได้นะครับคือLitecoin นะครับส่วนอีกตัวนึง Bitcoin Cash นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Litecoin นะครับก็เช่นกันนะครับก็ส่วนต่างอยู่ที่เคยทำจุดสูงสุดอยู่ที่400 ดอลลาร์นะครับทุก time frame ตอนนี้นะครับผมนะครับมันตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแสดงว่าต่อจากนี้มันจะขึ้นยาวนะครับผมต่อจากนี้มันจะขึ้นยาวนะครับผมไปนะครับผมชัดเจนเพิ่งก่อตัวนะครับแท่งนี้แท่งมันนะครับผมส่วน time frame ของ Bitcoin นะครับก็เช่นกัน ตัดตัวก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ตัดตัวยกตัวสูงขึ้นแล้วนะครับบิตคอยตัดตัวยกตัวสูงขึ้นนานแล้วแต่ไอตัวอื่นนะครับอยู่ติด 20 ตรงนี้เพิ่งเริ่มก่อตัวนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ทำมาฝากเพื่อนๆหากสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะครับผมเป็นโบล็อกเอ็กเน็ตนะครับผมสวัสดีครับ